สวัสดีครับหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เหมือนเดิมครับอยู่ที่ Macau นี่ อยู่ที่โรงแรมนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะว่านั่งเล่นคาสิโนอยู่นะครับก็เลยหิวนะครับก็เลยมาพัก สั่งอาหารทานเป็นบะหมี่นะครับผม ดูตาแดงมากยังไม่ได้นอนเดี๋ยวกะจะนอนสักหน่อยแล้วค่อยตื่นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อัปเดตสถานการณ์นิดนึง วันนี้ประสบความสำเร็จมากครับผม ได้กำไรเยอะเลย <coughs> นี่โชว์ให้ดู อันนี้เหรียญหนึ่งพัน ฮ่องกงดอลลาร์นะครับผมก็ กำไรที่นับมาได้จะมีอยู่ทั้งหมด หกเหรียญ หกเหรียญเราก็เอาสี่ คูณไปนะครับโอ้ไม่ได้นอนคิดไม่ออก อ่าหกสี่ยี่สิบสี่ตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ก็คิดว่าควรจะหยุดได้แล้วนะครับก่อนที่จะ หมด นะครับก็ถ้าเล่นได้ก็ควรจะเลิกนะครับผม ก็กลับไปนอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผมบรรยากาศก็ สีสันสวยงามนะครับก็ยังไง ก็อัปเดตข้อมูลนะครับผมสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็มีความสุขแล้วครับผมจะได้เตรียมตัวช้อปปิ้งนะครับซื้อของให้พี่ๆที่ออฟฟิศนะครับซื้อของให้เจ้านายซื้อของฝากแม่ซื้อของฝากพี่นะครับผมก็ยังไงจบเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนะครับกะว่าจะไม่เล่นต่อละเดี๋ยวหมด ก็ยังไงเพิ่มเติมก็ถ้าจะมาก็ต้องมีสติเยอะๆนะครับผมบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีครับง่วง